เฮ้ยเครียดโควิดระบาดเครียดหลายระบายความเครียด บอสเวียกซั่นบ่เดี๋ยวนี้คันเที่ยงหลายปานนี้คือบ่ไปหาไถนารับจ้างพุ่นว่านข้าวบักกล้าสิบ่ได้เงินกลัวบ่ เฮ้ยโควิดระบาดก็สำขังกูไว้กับเมียเบิดเวียกเบิดงานก็ใส่แล้วกูนี่ล่ะ เครียด เว้าอยู่นี่ย่านเมียซั่นบ่เดี๋ยวนี้ มีแต่กูสิตีนตำมาแล้วทีนี้ รัฐบาลเขากำลังแก้อยู่นี่เด้ก็แค่ใส่หน้ากากออกจากบ้านมันสิเป็นหยัง อย่ามาว่าเถอะจะแก่แม่ตั้งแต่คนตายสามสิบกว่าคนละดิ ถ้าย่านหลายก็กินพวกเครื่องเทศพวกขิงพวกหยังกันเด้ป้องกันไว้ก่อนหากินพวกเครื่องเทศแล้วมันเศร้าคนอินเดียคือสิบ่ติดเจ้าคนดอกมันนี่ตายเป็นเบียร์อยู่นี่ เจ้าฟังข่อยเด้อมือว่านข่อยใส่หน้ากากมันยังถูกจับเลย ก็แม่นแล้วเจ้าลอยเอาหน้ากากอุลตร้าแมนของเด็กน้อยไปใส่มันก็ใส่บ่ได้ตัวปานนั้นไปฟ้องผู้ใหญ่บ้านว่าเด็กน้อยนี่หยอกเจ้าว่าซั่นมันก็หยอกจนตัวมันว่าเป็นเจ้าเป็นซูเปอร์แมนไหม หยอกก็หยอกเขาโพดกำฮอดหินแห่วานกันมือว่านหนึ่งบวกหนึ่งก็เอาไม้มาลอยแง่ด่าข่อย แต่ข่าวดีที่มานี่ก็คือ รัฐบาลกำลังหาวิธีแก้โควิดรอบสามได้เรียบร้อยเดี๋ยวนี้เขามีวิธีแก้จังได๋ให้เดี๋ยวนี้ ให้พยีตูแต่งเพลงใหม่ ยายยายผงชูรสอยู่ไสเดี๋ยวนี้
อยู่ทางขัวน่ะเด้ใกล้ๆกับน้ำปลาน่ะนะ
มามาดิยาย
เอ้ากะกองร่วมกันอยู่กับผ้าอนามัยนั่นตัว
โอ้ยก็จะไม่ไปกองร่วมกันเนาะของก็หายากร้านเจ้านี่